สวัสดีครับ ผมอาจารย์อ๊อฟ it expert นะครับ หลายๆ คนนะครับติดปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นร้านค้าบนโลกออนไลน์ยังไง ไม่รู้จะยิง ad โฆษณาแบบไหน ไม่รู้ว่าเวลายิงไปแล้วนะครับ เวลาคนทักเข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วปิดการขายไม่ได้จะต้องทำยังไงนะครับ ปัญหานี้นะครับจะหมดไปนะครับ กับคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ สาม วันครับ เราสอนแบบละเอียดเลยนะครับใน สาม วันนี้นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ เราสอนเรื่องการเขียนคอนเทนต์ครับ ยิง ad โฆษณาผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวครับ ในวันที่สองครับ เราสอนกำหนดการกำหนดกลุ่มเป้าหมายครับ ให้ตรงกลุ่มนะครับ แล้วสอนเทคนิคการปิดการขายครับ ภายใน ห้า นาที ในวันสุดท้ายนะครับ เราสอนเทคนิคนะครับ ในการที่จะทำให้นะครับ บนโลกออนไลน์ขายอะไรดีนะครับ จะเอาสินค้าอะไรมาขายนะครับ แล้วพบกับ ซี อี โอ นะฮะ เจ้าของแบรนด์เนี่ยนะครับ ที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับ มียอดขายแบบร้อยล้านทำยังไงนะครับ กับคอร์สเรียนนะครับสามวันนี้ครับ ในราคา แปดพันเก้าร้อย บาทครับ แต่สำหรับคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ราคา แปดสิบเก้า บาทครับ ไม่ผิดครับ แปดสิบเก้า บาทครับ เดี๋ยวเราพบกันนะครับในคลาสเรียนออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ